มุกอะไรโอ้
โอ้ไอ้โป่งแดง ยิ้มหน่อยค่ะ คิเรมากค่ะวิสามี สามีอ่ะสวัสดีจ้าสามี
เอาแล้วหมดแล้วบอก บ่กี่เท่า
นี่คือวงศาคณาญาติของเรา วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหก วันสงกรานต์นะคะ เราจะมาทำพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และอบอุ่น ด้วยการส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำตานะคะ
อุ้ยทำไมตาใส่ทองใหญ่ อ่าตัวโต แล้วไป
นี่คือมารดาเดียน ยิ้มหน่อยค่ะ เฮ้ยอาหารโอ ลูกสุดท้อง น้องสุดท้าย กดเจอภาพซึ้งเลยกู มาช้า มาตรงนี้วะแดง ตรงนี้เห็น เห็นไปทางนู้น นี่เห็น
แล้วมีตังค์ไหม
แต่ไม่ทางไหม
แลกหมู
โอ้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 ดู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 
เนี่ย ตรงนี้เห็นชัดเองอ่ะ
โอ้ มีคนมีค่ะ
ช่วยจะคำว่าเบื้องหลังไหม
เราซูมนี้เสร็จเราก็มาซูมตรงนี้ต่อ
แรงของเพื่อน
ซูมสักพักมันจะหายไปทีละใบ
เจอเจอ เรียนเราผิดอ่ะ เรียนเราเลย เรียกเตาเลย
<laughs>
โอ้นั่นนั่นนะเออรู้อ่ะอ่ะอ่ะ แต่อ่ะอ่ะอ่ะเราเต้ที่เต้ว่ะ
นี่คุณตาจัน
พวก ที่คนควันยืนนะ เราของโกนมันอยู่อยู่เราสั่งโตโกนมันที่
ได้ยินเสียงภาษาแล้วทุกไม่ต้องบอกนะคะว่าอยู่จังหวัดอะไร
เป็นพ่ออย่างนี้แหละ
นะสั่งโต
อิสราเอล
ไปมาให้หายาย
มันคือนั้นมันโอ้
อืมไหนเป็นไร
เราสั่งโต เนี่ย
เออ อะไร อี
พี่ชายอยู่
เอ๊ะจะ ตัวเดียว ขโมยผิวขโมยตลอด
โอ้ยหมื่นปี
โอ้ยยหมื่นปีห้องเต้อ่ะ
อ่ารอรอแล้ว
มันโทรศัพท์มาบาท นี่ไอ้โหด จำครอบครัว ที่เลนเปลี่ยน
จ่ายให้พ่อแล้วไปหาเงินจ่ายดูนะ
เขาไหว้เลยไปหมดเขาไหว้แล้ว
เอาตามมาตามมา
อ่ะตามมาตามมายาวไปยาวไป
ชิบหายเลยถ่ายเลยไปแล้ว
<laughs> เอาใหม่สิ
โอ้ย
เอาใหม่แค่นั้นเองกลับไปว่าร้อนไป
เอาไอ้พึ่งเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
จะเอาเจ้าของกล้องด้วย
นานๆนานๆนาน
เลย เลย
มาลามเลยลูกมาต่อมาเรื่อยๆจะได้เสร็จ
อย่า อย่าให้ดื้ออย่าให้ซนอย่าเที่ยวให้มากนะอย่ากินเหล้าให้ เดี๋ยวเป็นมะเร็งตับแข็ง
กินเยอะคน
นี่มันหันหน้าดูหน้ามัน เยอะเยอะคนต่อคิวนาน
กินเหล้าเยอะอย่ากินเหล้าเสีย
เอือเอือเอือ
มารถให้ตาก่อนแล้วรถตาคุณ
เอาไปตากล้องมันไปถ่ายไป
ตาพูดด้วยลูก รถน้ำให้ตาเลย
วิดีโอดีกว่าถ่ายทำไมรูป
จ้าด้วยว่ะจ้าด้วย
วิดีโอเห็นทุกคน
ตาเออ
มานี่มาด้วย
ตาเข้าไปเอาตา
วิดีโอไป
มาให้ลูกมาขอบริการปูมาเลยตาพูดมา
รูปมันกระตุก
แล้ว
มาออกมามาออกมา
แบตเตอรี่ต่ำไม่สามารถใช้งานได้
ฉันก็เหลือแค่ขีดเดียว
ไม่ได้ละ
โกโก้ไปไหน
กินโรลี่หน้าดิ
ดูภาษา อุ้ยยังกระจูออนเนี่ยหันหน้ามา
เนี่ยเยอะสักเลยใจมันเดินไป อันนี้อ่ะ ทำให้คุณตา
แต่บางเต็มสตรีม เต็มหน้าจอเลยฉัน
เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวก่อนตักน้ำให้เขาด้วยตักน้ำให้ตองด้วยตักน้ำให้ตองด้วย โอ้
นี่ก็ให้
ตองรดน้ำก่อน
รดน้ำตาลูกตารดน้ำตา
เอาน้ำรดให้คุณตาก่อนมาแล้วมาแล้ว
ต่อไปแดงแล้วมาต่อไปแดงแล้ว
ตาแปะรถกับพี่เดียปะรถกับพี่เดียแล้วโอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษไม่ถ่ายขอโทษนะขอโทษโทษ
ไป
เออค่ะเขากำลังเหรอ มาเลย
มามัดจะเอานมด้วยนะ
ขอกูขออะไรอย่างนี้
ในเป๋าฉันอยู่ไหนอยู่ใคร แม่แม่ม
โอ้ยนุ่นวางไว้นั้น อายุเป็นคุณตาคนเดียวไม่หาไม่หายายคนเดียว
ดาวครับพรนี้ไม่อยากได้
ดูไม่เอายายอ่ะหนูไม่เอายายอ่ะยืนบันไดค่ะเดียวไม่อยากให้ยาย
ขอเปลี่ยนได้ปะ
โอ้ยโอ้ยเรียกยายด้วยนะยายตัก
ตายโอ้ยมันจะยาก
ดูดิดูดิ
ยืนหมูค่ะเดียว ไปเดียว
สกังมา
ไปม้อนทำได้เป็นค่ะ
ไม่มองยี่ว่าตัง
ภาษาชอบฟันเรา
แกงเกลียดแกเยอะนะเองนี่แม่มาถ่ายพี่หน่อยพี่ไปไหว้กัน เดี๋ยวท่านี้แหละตรงนี้แหละเห็นชัด นี่เห็นทุกอย่าง
แบตเหลือหกเปอร์เซ็นต์เอง
ลือความมีบท ไว้ไว้ลือบทไหน
อ๋อแบตหมด อะไรลูก
ไป
ค่ะ แบ่งไอ้อวบด้วยลูก
ไว้แบ่งของกิน
แบตหมดแล้ว เสียใจด้วยนะทุกคนใครมาทีหลังแบตหมด
แล้วมันแล้วมันไม่เซฟ
ไม่เห็น
หัวแล้วที่ถ่ายใส่ไปก็หมดประโยชน์
อ๋อไม่เพิ่งถ่ายวิดีโอเมื่อกี้
ไหว้คุณตาด้วยไหว้คุณปู่ด้วย
เออน้ำรดน้ำบอกให้คุณครูอยู่กับน้องรถนานๆอยู่กับน้องตลอดไปเลย
น้องนนา ครับก่อน
ครับด้วย สวัสดีครับ
ครับก่อนเอาขันวางครับก่อน
เออน่ารักนะ
เย้มือ
อ๋อ ไม้ตักเยอะเถอะ
คนสวย
โอ้ย
คนสวยเด้อดารา อย่า
ปีหน้าก็เป็นสาวแล้ว
ดื้ออย่า อย่าโกรธง่ายอย่าขี้งอน
อี ไอ้ตาเขาอวยพรเอออยู่เฉยๆไป
กระตั้ง
พูดมากมากเลย
กระตั้งหัวชาติที่เป็นเนี่ย
เออใหญ่บ้าน
ยี่บ้านนะ ไหนมาเอาอะไรออกอันนี้บอกเร็ว
ไอ้นี่ล่ะอันนี้ล่ะ
เออโอ้ เขาไม่จากหลัง
กำกำแล้วเอาคืน
ครับก่อนครับก่อน
ไปหมดเลยจับหัวสวาวับ
สวัสดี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 
มันเห็นแบงค์ห้าสิบมันชอบ
ครับก่อนครับก่อน
ไปมาสวาวับวิ่งหนีไปเลย
สวัสดีค่ะมันเคยใจขาด ไม่ใช่ตรงนะไม่รดน้ำอ่ะให้ตักตัง
น้อง
เออมานี่ ลูกปีนน้อยอย่าเล่นน้ำ จะจะอาบให้ทางนี้แหละไม่ต้องกลัวไม่ได้อาบ โอ้ย
โอ้น้องปิดน้ำพอแล้วแล้วอย่าเล่นเดี๋ยวขึ้นไปน้ำเล่น
ตะลุยไปเยอะตะลุยตะยนนตะลุย
รู้ไปเอาตะเนิบมาให้แม่ใส่หน่อยลูก
อารมณ์ตะแรงของโลกในเขาไหน
นู่นนู่นตะเนิบสีแดงตรงนู้น ยี่มันมีแค่นี้นะ
ไอ้หัวหนึ่งแล้วหัวหนึ่งหัวหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บจากดินมาให้แล้วเจ็ดอะไรเฮ้ย
เลี้ยง
ใส่ปากเลยใส่ปากเลย
ให้น้อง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 
เอาได้หมดเลย
หมดเลยเนี่ยจะไปหมด
ป้อนแดงป้อนแดงเลยป้อนแดงเลยป้อนแดงเลย
อีพวกเองจะมาแย่งเนาะมีอยู่นิดเดียวเอง
ป้อนแดงเลย
น้องน้องน้องคนอ้วนเนี่ยน้องคนน้องคนอ้วนอ้วน
ลูกใคร
บ้านเฟซ
โอ้ย
ป้อนแดงเลยป้อนแดงเลย ป้อนแดงก่อนป้อนแดงก่อนป้อนแดงก่อน
อาน้องแกใบตาก่อนลูกใบตาก่อน
แกไว้ตาด้วยไว้ตาด้วยค่ะ
เครื่องตัวปะ
เออ
เออ
คุณตาเกลียดเหรอ
แวันยืน
กล้องกินไม่ชัดเลย กล้องกิน
โอ้ตาโตไป
โอ้โหเกินเกินเกิน
เขินเขินเขิน อย่าเขินสิลูก
กูอยากอยู่ที่ไร้ตา อันนี้ พี่กินละออนะเนี่ยวันนี้ เป็นคุณนายบ้านนายเอง
ไม่คุณตาเอาแบบบ้านเจ้าตา
คุณนายนี่
ตาเอาแบบบ้านเจ้าเลย โอ้มาตูดเจ้าตูด
ตาหนูทอนคืนได้ไหม
มาได้มาได้
พวงมาลัยหมดนี่มั้ง
ใช่ครับคนเดียว
นี่มาจ้ะ
ไอ้เปลนูอยู่ไหนแล้วก็วิดีโอมาล่าง
ไหน
คุณตาพรุ่งนี้ผมไปค่ายผมขอค่ารถด้วย
พอแล้วแม่
พรุ่งนี้เราจะไป
คุณ
คุณตาพรุ่งนี้ผมกลับค่ายขอค่ารถด้วย
มันแตกมา เอาป่าเลย
Sexy lady
เราเอาเลยสุดท้ายเกียร์ตามเต้า
และนี่และนี่คือแม่พันธุ์ในหมู่บ้าน อูดอูดแอดออส
ยิ้มเยอะ
ไปยีโน่ด้วยยีโน่ด้วย
จับนมหน่อย
น่ารักอ่ะ น่ารักจะตาย
เออมายกเมียเปียถ่ายรูปสมัย
โอ้ยไม่ใช่เบียดกลับ
เฮ้ยเบียดเกินนะ
แบบยังไงครับ
เร็วเลย แล้วตาตะเทือน
ไป
แต่ว่า
เออมันมา
ด้วยเนี่ย
เออมาทำให้
เฮ้ย
ใครว่าลุงนนท์ไม่ได้
เอง
เนี่ย
เออ
ใครว่าไหนบอกมาสิ
เป็น ลอยมาลอยมาเลยบอกเจอไปฟังเรียกเจอฟัง
โม่นั่งมือเอา
เรียกเจอฟังนะเรียกเจอบอกเจอ เออ
ช่วยเอาเอาเช็ดนะ
เออเอาเจียบตัวนี้พ่อเย็บตัวนี้เอาเจียบมือมือลืมกัน
ตอนนี้คุณตาเดินรุม
เออ เอาเนี้ยเอานี้ก็ อาอาให้ตาไปตักน้ำอาบไป
เอาน้อยตาแล้วรถแล้วเอาน้อยตาแล้ว
บอก
อาบน้ำอยู่พานไหน
ได้บอกอะไรตาพอ
น้ำอยู่พานไหนแต่ใส่พานที่หนี
ตา
เราได้บันทึกว่าคุณไว้หมดแล้ว
เอาน้อยตามาแล้ว
เดี๋ยวเราได้บันทึกหลักฐานหมดแล้วถ้าหายไปคุณเป็นผู้ต้องหา
ได้ตา เฮ้ย
รถใจจัดการ
มา จับดังมาตรอยเอลตาพองจับโดชึงโดได้เออจอโดเจียงโดเอลโดเวเจีย
โอ้ยตายแล้ว
ยังบ้านนั่นปลาเปลือกตาไม่เห็นสิ แข่งเมียนผู้แดง
แก้ครับ
แม่พาไปซิงตามัน ตาตาไหมแม่
แม่กระตุก
จักรเรเหม็นเอาไม่ใช่
เออ
โดนรุมโดนรุมแล้ว โอ้เมียนนะ
เอ๊
เปียกไหมคะ ช่วยช่วยอันนี้ ใส่เจริญนะ โอ้อาบน้ำไม่ปูเออ
หนาว
ตาหนาว
ใบพาพา
ตาหนาวแล้วตาหนาวตาหนาวไหม
อายังสปุยไม่หนาวแล้ว
เอาน้อยตาแล้ว
อาสบายอาสโรงให้ไปก็เสียดำนะ
ไม่ได้ผ้าเช็ดตัว
เอาได้ยุ่งไหม
ผ้าทานได้เลย
มีผ้าเช็ดตัวไหม
พอแล้วตาบอกพอแล้ว
เดี๋ยวพี่เบียร์พี่เบียร์หนาวแล้ว แล้วตัดน้ำไปแล้วพอแล้วค่ะ
ร้องไห้
นับพอแล้วปูปูปูเลยอาบ